อุ้ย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  มิวทูครับ มาแล้วครับมิวทู อุดัสเปีย เออนั่นฮะตบไปไม่เข้าจริงด้วยฮะ อึ๊บเอาเฮ้ย เออ อีกทีนึงขออีกทีนึงขออีกทีนึง โอเคครับ จับครับ เออดัดบอลฮะตอนกลางคืนอยู่ โอกาสจับมีเยอะครับ โอ้โห ไม่ติดฮะ อีกทีนึงครับ เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ไม่ติดฮะ อีกทีนึงฮะ เออตาย เอาไปจอดออกมาแล้วกัน ดัชบอล ยังไงยังไง โอ้ไม่ติดครับ อีกทีนึงฮะ ไม่ติดครับ อันตราบอลบ้างฮะ ไม่ติดเหมือนกันครับ อันตราบอลอีกทีนึงฮะ โอ้ยโอ้เกือบตายครับ อันตราบอล จับโคตรยากแล้วครับมิว มิวทูเนี่ย โอ้แต่แต่ท่ามันก็ไม่ค่อยโหดนะถ้าท่ามันโหดจริงนี่ผมตายตั้งนานแล้วเนี่ย อ้อ เฮดดอท เกรดบอล ปาให้หมดแล้วตอนนี้ เออ ดันบอลแล้วกัน ยังตอนกลางคืนอยู่ตีสาม อ๋อ ดัชบอล ติดไหมเนี่ย ไม่ติด อันตราบอล ไม่ติดนะฮะ อันตราบอลอีกทีนึงครับ ไม่ติดครับ Ultra Ball ครับ ไม่ติดอีกแล้วฮะ Ultra Ball ครับ เรื่อยๆฮะ เฮ้ย มันติดยากจังอะ เฮ้ย เลือดเหลืองนี่มันติดยากขนาดนี้เลยนะ กลัวเดี๋ยวสะกิดอีกทีนึงแล้วตายเลยครับ แพ้น้ำไหม ไม่แพ้นะ ไอ้ดูปั๊มสักทีไหม ไม่อยากเสี่ยงครับ ไม่เอาดีกว่า มันใกล้ตายแล้วด้วย ไม่ติดนะ Ultra Ball ไม่ไหวแล้วครับ ต้องสะกิดมันอีกทีนึงนะฮะ ไอสแลช เออเฮ้ย ไม่เข้าเลยเหรอ โอเคครับ เลือดแดงแล้วฮะ Ultra Ball โอ้โห Ultra Ball โอ้ Ultra Ball โอ้โห Ultra Ball Ultra Ball เฮ้ย Ultra Ball Ultra Ball เริ่มเซ็งแล้วเนี่ย เซ็งมากครับ จับยากมาก พูดเลย โอ้โคตรยาก อืม อืม เต็มที่เพื่อนเต็มที่ เต็มที่เลย จะผ่านบอลเล่นใช่ไหม พิมพ์เลอร์มอล อืม Ultra Ball จะได้แค่ลูกเดียวครับตอนนี้ Ultra Ball อันตราบอล จะเหลือร้อยลูกแล้วเนี่ย ดูเร็ว ผมจับมิวทูเสร็จปุ๊บผมไปนอนแล้วนะฮะ ไม่ไหวแล้วครับ เที่ยงคืนแล้วฮะ ทำไมไม่ติดสักทีอยู่เนี่ย ติดยากที่ผายเลยครับมิวทู โอ้ยมันยากขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ไม่อยากปาปาร์คบอลนะ ยังไม่อยากปาปาร์คบอลตอนนี้ครับ ยังไม่ถึงเวลา โอ้ย ผมไม่ไหวแล้ว ผมว่ามันกวนตีนผมแล้วนะเนี่ยมิวทู แม่งปาปาร์คบอลจับเลย กวนตีนนักเหรอ ปาเป็นล้านลูกเนี่ย ปาร์คบอลเนี่ย เออ แค่นั้นแหละ เออ เออ ก็แค่นั้นเอง เฮ้ย นี่ครับหน้าตามิวทู เห็นแล้วเครียด เครียด มันคุ้มไหมเนี่ย ถึงกับปาปาร์คบอลเลย มันทำมิวทูตัวได้ไหมเนี่ย มิวยังอยู่เลย ผมเก็บมิวดีกว่า มิชาร์ปอ่ะ มิทซาว เอาตัวอะไรดีครับ เออร์ซริงนี่ตัว เออร์ซริงแป๊บนึงนะ เออซาลิง โอ้ย กระหลัวมากมาย แล้ว โกรัก โกเริกครับ กราวโกรส เป็นดินกับผีแหละฮะ อ่าฮะ น่าจะเจ๋งฮะ มีไนท์เชดด้วยครับ ทำอะไรได้วะเนี่ย ลองเอามาปั้นดูครับ อ่าเป็นดินกับหิน ดินกับหินนี่ใส่อะไรดีอะ เอ่อ อืม ไม่รู้ว่าใส่แว่นตาไปแล้วกัน เก็บเพชร เก็บเหล็ก เก็บทอง เอสตรงนี้ทิ้งไว้เถอะ อลูมิเนียมก็ไม่น่าได้ใช้แล้ว เฮ้ย เครียดจริงเลย ปลั๊กบอลหายไปหนึ่งลูก ผมต้องไป ทำบอล หลังไม้แล้วครับ ไม่ไหวไม่ไหว บอลหายเกลี้ยงเลย ถังน้ำน่าจะเอามาก่อนก็ได้ เผื่อแบบปลูก พืชผักสวนครัวอะไรอย่างงี้ ไอรอนเดี๋ยวค่อยเผาครับ ดูหน้าตามิวทูนะฮะ จับยากเหลือเกินเนี่ย นี่มิวทู อืมก็ดีใจนั่นได้มิวทูแต่แม่งก็เสียใจบอลหายหวบเลย ต้องใช้ปาร์คบอลนะไม่มีปาร์คบอลนี่ทำไงเนี่ย นั่นแหละ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้านะฮะก็สำหรับ Pixelmon Single Player part นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะสวัสดีครับ